ชงคาปูชิโน่เย็นแก้ว 16 ออนซ์ด้วยหม้อโมก้าผอทขนาด 3 คัพใบนี้ เปิดหม้อดึงที่ใส่กาแฟออกเพื่อเติมน้ำและใส่ผงกาแฟ เติมน้ำลงไปให้ระดับน้ำอยู่ใต้วาล์วของหม้อ คือส่วนที่เป็นวงกลมเล็กๆ ตรงนี้ แนะนำใช้เมล็ดกาแฟคั่วเข้มบดละเอียดประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปในกรวย ใส่ไปด้วยเคาะไปด้วย เพื่อให้กาแฟเข้าที่ไม่มีช่องว่าง เกลี่ยกาแฟให้เรียบเสมอกัน ใช้ด้ามช้อนกดกาแฟลงนิดหน่อยครับ ให้ได้แบบนี้ ใส่ลงไปในหม้อปิดหม้อให้แน่นนะครับ ผมใช้น้ำอุณหภูมิปกติ เวลาปิดหม้อจะไม่ร้อนมือ หม้อต้มใบนี้สามารถต้มกับเตาแก๊สปิกนิกได้ แต่ว่าก้นหม้อจะดำครับ ผมต้มกับเตาไฟฟ้านะครับ หม้อจะได้ไม่ดำ เปิดไฟแรงสุดตั้งหม้อได้เลยครับ เปิดหม้อดูได้นะครับ กาแฟก็จะไหลออกมาแบบนี้ กลิ่นของกาแฟออกมาหอมมากนะครับ กาแฟที่สกัดออกมามีความเข้มข้นดีมาก เมื่อกาแฟออกมาแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยครับสำหรับเตาไฟฟ้า ส่วนใครที่ใช้ต้มกับเตาแก๊สก็ให้ลดไฟลงนะครับ ความเข้มข้นของกาแฟที่ออกมาเราสามารถปรับได้ โดยการบดเมล็ดกาแฟถ้าละเอียดมากก็จะเข้มข้นมาก เสร็จแล้วเรามาชงได้เลยครับ นมข้นหวานคาร์เนชั่น 30 ml นมข้นจืดคาร์เนชั่น 40 ml นมจืดโฟร์โมสต์ 30 ml ผสมให้เข้ากัน และพระเอกของเราคือกาแฟอาราบิก้าคั่วเข้มสกัด 100 ml คนผสมให้เข้ากัน สีออกมาน่ากินมาก แก้วนี้เป็นขนาด 16 ออนซ์นะครับ เติมน้ำแข็งลงไป น้ำแข็งบด น้ำแข็งหลอดเล็ก หลอดใหญ่ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ต่อไป top ด้วยฟองนมเย็นราดลงไปแบบนี้เลยครับ สุดท้ายโรยผงโกโก้ตกแต่งให้น่ากินมากขึ้น ปิดฝา เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ คาปูชิโน่เย็นแก้วขนาด 16 ออนซ์ด้วยหม้อโมก้าผอท